อยากได้จมูกเข้ากับหน้า ดูไม่โป๊ะ แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน อย่างเคสนี้นะคะ ฐานจมูกมีความกว้าง และเอียงเล็กน้อย เนื้อจมูกน้อย แต่อยากได้จมูกที่ธรรมชาติ ดูไม่โป๊ะเข้ากับใบหน้า คุณหมอได้ทำการปรับแกนให้ตรงกับแนวหน้ามากขึ้น ปรับจมูกให้เข้ากับใบหน้า ด้วยการเสริมซิลิโคน และรองปลายกระดูกอ่อนหลังหู เพิ่มความคงทนและสวยยาวนานมากขึ้น หลังเสริมจมูกแล้วจะเห็นได้เลยว่า จมูกดูเรียวขึ้น ใบหน้ามีมิติ ปลายพุ่งรับกับสันจมูก ดูเป็นธรรมชาติเข้ากับใบหน้า
ถ้าอยากได้จมูกที่แบบทรงสวยธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำที่นี่เลยอันนี้แบบจริงๆเพราะว่าที่บ้านเขาก็ชอบจริงๆคืออาม่าเขาคัดค้านไม่ให้ทำอะไรเงี้ยเออแต่พอทำทรงนี้เขาก็โอเคก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าทรงธรรมชาติอะที่นี่ก็ตอบโจทย์
ยิ่งนานยิ่งเนียน อยู่ทรง คงรูป
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดิมอกับซินดี้ Dmor Clinic ด้วยนะคะ